GPS Test Drive สนับสนุนโดย
เราได้มีโอกาสทดลองขับ Chevrolet Volt รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบขยายระยะทางขับเคลื่อนหรือ Extended Range Electric Vehicle โดยได้นำออกมาลองวิ่งบนท้องถนนในสภาพการใช้งานจริง ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาช่วงสั้นๆ แต่ก็สร้างความประทับใจในสมรรถนะการขับขี่ของ Chevrolet Volt ได้ไม่น้อยทีเดียว การออกแบบภายนอกของ Volt เน้นความสปอร์ตทุกมุมมอง ตัวถังแบบ 5 ประตู 4 ที่นั่ง ฐานล้อที่กว้างทั้งหน้าและหลัง ซึ่งอยู่ที่ 1,556 มิลลิเมตร และ 1,578 มิลลิเมตร เสริมให้ตัวรถดูเตี้ย แบน ขณะที่ฐานล้อยาว 2,685 มิลลิเมตร ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ได้อีกด้วย Volt ได้ชื่อว่าเป็นรถยนต์ที่มีระบบอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของเชฟโรเลต ภายในห้องโดยสารของ Volt ล้ำสมัยอย่างที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง กุญแจไม่ใช่สิ่งจำเป็น เพราะผู้ขับขี่เพียงแค่กดสวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ ขณะที่มาตรวัดก็กลายเป็นสิ่งล้าสมัย เพราะถูกแทนที่ด้วยหน้าจอ LCD ขนาด 7 นิ้ว รวมถึงหน้าจอระบบสัมผัสที่กลางคอนโซล ที่จะแสดงผลการทำงานของรถอย่างละเอียด ส่วนเบาะเป็นแบบ Bucket Seat โอบกระชับลำตัวทั้ง 4 ที่นั่ง พับได้ 40-40 พร้อมช่องเก็บของอเนกประสงค์รอบคัน อุปกรณ์ความสะดวกในห้องโดยสารยังประกอบด้วย ระบบเครื่องเสียง Bose ความจุฮาร์ดไดรฟ์ 60 กิกะไบต์ รองรับ AM FM DVD ROM MP3 พร้อมลำโพง 6 ตัว และสามารถเชื่อมต่อเครื่องเล่นเพลงด้วยบลูทูธ ระบบวิทยุ และระบบนำทางผ่านดาวเทียม Navigator XM NAV Traffic Weather ซึ่งล้ำสมัยที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์เวลานี้ ระบบช่วงล่างด้านหน้าของ Chevrolet Volt เป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบคาน Compound Crank ล้อขนาด 17 นิ้วของ Volt ผลิตด้วยอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเพียง 8.1 กิโลกรัมเท่านั้น เบากว่าล้อทั่วไปที่มีขนาดเท่ากัน ช่วงล่างของ Chevrolet Volt ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองอย่างนุ่มนวลและมีการขับขี่ที่เหนือชั้น ระบบความปลอดภัยครบครันมาตรฐานเชฟโรเลต โครงสร้างตัวถังทำจากเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงมาก Ultra High Strength Steel พร้อมอุปกรณ์มากมาย อย่างระบบควบคุมเสถียรภาพ อิเล็กทรอนิกส์ และระบบป้องกันการลื่นไถล ถุงลมนิรภัยรอบคัน ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง บริเวณหัวเข่า รวมถึงม่านนิรภัย รวมทั้งหมด 8 ลูก ที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกที่นั่ง ไฟ LED Daylight ส่องสว่างเห็นชัดเจนในเวลากลางวัน ตลอดจนระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านดาวเทียม OnStar เมื่อเกิดอุบัติเหตุ และสามารถป้องกันขโมยได้อีกด้วย Chevrolet Volt เป็นรถพลังงานไฟฟ้าคันแรกในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาว จากองค์กรความปลอดภัยทางการจราจรแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันยังได้รับคะแนนความปลอดภัย 5 ดาวเต็มเช่นกันจาก Euro NCAP GM ย้ำว่า Chevrolet Volt ไม่ใช่รถยนต์ไฮบริด แต่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่ารถไฟฟ้าทั่วไป โดยหัวใจของการขับเคลื่อนจะประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว คือมอเตอร์ขับเคลื่อน และมอเตอร์กำเนิดไฟฟ้า เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.4 ลิตร ที่ GM เรียกว่า Generator และชุดแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่วางเซลล์เป็นรูปตัว T ราบไปกับแพลตฟอร์มของรถ ความทนทานและให้พลังงานไฟได้ยาวนานในแบตเตอรี่ 16 กิโลวัตต์ชั่วโมงของโวลต์สามารถป้อนกำลังไฟให้แท็บเล็ตอย่าง iPad ใช้งานได้ต่อเนื่อง 266 วันติดต่อกัน ขณะที่ iPod Nano ใช้งานได้สูงสุดถึง 112 ปี หรือมากกว่า 1 ศตวรรษ หากใช้พลังไฟจากแบตเตอรี่ของโวลต์ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 149 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 368 นิวตันเมตร จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนรถเป็นหลัก และถ้าประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่เต็มจากการชาร์จ 1 ครั้ง รถจะสามารถวิ่งได้ระยะทาง 40-80 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพถนน เทคนิคการขับขี่ อุณหภูมิ และอายุของแบตเตอรี่ โดยเครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานเลย ทั้งนี้จากระยะที่วิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วน GM ได้ศึกษามาแล้วว่าเป็นระยะทางที่คนอเมริกันหรือคนในหลายๆประเทศจะขับไปกลับระหว่างบ้านกับที่ทำงาน ซึ่งถ้าใช้วิ่งในเกณฑ์นี้ รถก็ไม่ต้องง้อปั๊มน้ำมัน อย่างไรก็ตาม ถ้าใครมีความจำเป็นต้องวิ่งเกินจากระยะทางดังกล่าว เครื่องยนต์ขนาด 1.4 ลิตร 84 แรงม้า ขวาง นั่งสบาย พื้นที่ด้านท้ายรถก็กว้างขวางเพียงพอกับการขนสัมภาระในการเดินทาง และยังเป็นที่เก็บอุปกรณ์ในการชาร์จไฟฟ้าที่ทำมาเป็นสัดส่วน สะดวกในการใช้งานและง่ายในการเก็บเข้าที่หลังใช้งานเสร็จ ด้านราคาขายที่จีนอยู่ประมาณ 2.5 ล้านบาท ขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 1.23 ล้านบาท แถมรัฐบาลยังช่วยสนับสนุนผู้ซื้ออีกคันละ 2.25 แสนบาท ส่วนประเทศไทยยังไม่มีแผนทำตลาดในตอนนี้ค่ะ แต่ไม่แน่ในอนาคตต่อไป GM อาจอดใจไม่ไหวนำเอาเชฟโรเลตโวลต์เข้ามาจำหน่ายให้คนไทยได้เป็นเจ้าของก็เป็นได้ ท้ายนี้ต้องขอบคุณบริษัท General Motor ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ขอเชิญท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคเงินที่บัญชี รักป่าช่วยช้าง เขาอ่างรือใน จังหวัดฉะเชิงเทราบัญชีกระแสรายวัน ธนาคารกรุงไทยจำกัดเลขที่บัญชี 980-433-2469 สาขาศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา เราสัญญา เราจะดูแลช้างป่าของคุณตลอดไป
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้ง ควิกแสบแสบเข้าเส้น
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
บริการดุจญาติมิตร เพิ่มชีวิตที่สดใส ใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจ ไปไหนๆแบบสบายๆ เมื่อเลือกทำประกันกับเรา โดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร 081-555-8741
ผมจะพาคุณไปเที่ยว
<laughs>
อิจฉาผมใช่ไหมล่ะ <laughs> สนุกสุดมันสีสันตะวันออก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer ไลฟ์สไตล์ใหม่ของความบันเทิง Non-Stop Music Style เทคโนโลยีแห่งปี 2012 Mixtag Pioneer
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross